อ้าวสวัสดีครับรับไหว้พี่
สวัสดีครับ
แนะนำตัวนิดนึงชื่ออะไรครับเนี่ย
ครับชื่อศิริโรจน์ โคตรวงษาครับชื่อเล่นชื่อสแตมครับ
ครับ ครับผมแตมตอนนี้ทำอะไรอยู่เป็นศิลปินแล้วยังอะไร
เอ่อตอนนี้เพิ่งเรียนจบครับก็กำลังหาช่องทางการเป็นแบบศิลปินครับก็ทดลองไปเรื่อยๆครับ
ครับจบมาจากที่ไหนเอ่ย
จบจากเอ่อมหาลัยศิลปากรครับเอกศิลปะไทยครับ
ศิลปะไทยโอ้โหเยี่ยมเลยครับวันนี้ในนิทรรศการ Nature เอา painter เอ่อเนี่ยภาพวาดสองภาพมาเป็นภาพอะไรยังไงลองเล่าให้ฟังนิดนึงครับ
อ่านี่เป็นงานชุดก่อนช่วง thesis อะครับก็ตอนนั้นผมได้แรงบันดาลใจมาจากการเดินเดินไปเรียนครับผมห้าปีผมเดินไปเรียนประจำก็เลย ชอบสังเกตท้องฟ้าธรรมชาติข้างทางอะครับก็จะมีแมลงผีเสื้ออะไรแบบนี้ครับก็เลยนำมาเป็นแรงบันดาลใจคือผมเดินผ่านบางวันมันก็สภาพไม่ดีบางวันก็สภาพดีใช่ครับมันเหมือนร่างกายเราเวลาเดินผ่านสถานที่ต่างๆเนี่ยมันก็มีวันที่แย่มีวันที่ดีเองครับก็ใช่ทุกวันที่ไปเรียนก็หวังว่าให้มันดีขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็หลังเรียนจบมาก็อยากมีชีวิตที่ดีขึ้นอะไรเงี้ยครับก็เลยทำเป็นงานออกมาครับ
อืม อืม
ใช่ครับ
ชื่อภาพว่าอะไรครับอันนี้
อันนี้เป็น Blue Switch ครับ
บูชมิดเป็นท้องฟ้าเนาะ
ใช่
มี มีลุงมี มีผีเสื้อมีคลื่นมีอะไรเทคนิคอะไรครับ
เอ่อเทคนิคสีอะคริลิกครับผมบนเฟรมผ้าใบครับ
สีอะคริลิกบนผ้าใบใช่ไหมครับโอ้สวยครับส่วนอันข้างหลังอ่ะอันข้างหลังนี้ทรงพลังเลย
ใช่ครับ ใช่ครับอันนี้เป็น
ครับผม
ผีเสื้อกับพระอาทิตย์ตกรวมกันนะครับใช่เหมือนแบบชีวิตใหม่เริ่มขึ้นได้ทุกวันแบบดีขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม เราเลือกสีอะไรยังไงเพราะว่าดูแล้วเนี่ยมันทำให้ปีกผีเสื้อมัน กำลังบินขึ้นมา
อ๋อ
จากจากข้างล่างอ่ะ
ก็แค่รู้สึกว่าพระอาทิตย์ตกแล้วมันได้ฟอร์มแบบก้อนเมฆผีเสื้อเราก็เลยจินตนาการไปนะครับแบบ
อืม
ภาพมันไม่ได้มีจริงเราก็แบบอยากมีภาพในจินตนาการของเราออกมาครับก็ใช่ครับ
จริงๆพอผีเสื้อเนี่ยมันแสดงการเกิดใหม่นะ
ใช่ครับประมาณนั้นครับ
การเกิดแล้วมันดูมันมันโกรธขึ้นมาจากพื้นดินในส่วนแล้วท้องฟ้าก็ดูมืดๆใช่ไหมครับตัวตัวนี้เป็นเทคนิคอะไรครับ
อันนี้ก็เป็นเทคนิคอะคริลิกเหมือนกันครับ
อะคริลิกเหมือนกันใช่ไหมในส่วนปกติเนี่ยของเราเนี่ย วาดชอบวาดแนวไหนเราเรียนเราเรียนจบศิลปะไทยมาเราวาดงานไทยบ้างไหม
ก็มีช่วงช่วงเริ่มต้นครับก็มีบ้านมาบ้างแต่ว่ารู้สึกว่าอาอาจจะไม่ได้ชอบแบบไทยประเพณีมากครับแต่ก็ชอบวิธีคิดชอบปรัชญาของไทยเหมือนกันครับกระบวนการทำงานวิธีคิดอย่างเงี้ยครับก็ชอบชอบเหมือนกันครับ
พอมาทำงานเป็น abstract อย่างเงี้ยสองภาพเนี่ยเรารู้รู้สึกยังไงมันมันได้เอา ปลดปล่อย
ก็รู้สึกจริงๆมันไม่ได้อาจจะไม่ได้ออกมาในภาพโดยตรงครับแต่มันเหมือนอยู่ข้างในตัวเราแบบเป็นสมาธิที่เราอ่านธรรมะหรือศาสนาอะไรที่เราเอ่อชอบเสพหลายๆปรัชญาที่เราอ่านนะครับเป็นเหมือนกระบวนการภายในให้เราทำงานออกมามากกว่าครับไม่ได้แสดงออกมาเป็นภาพมากนัก
อืม
ใช่ครับ
ปกติวาดทุกวันไหมหลังจากจบเนี่ย
เอ่อทุกวันใช่ครับยังทำงานทุกวันครับ
ยังยังทุกวันใช่ไหมยังมีผลงานต่อเนื่องใช่ไหมเห็นบอกว่าเดินไปเรียนใกล้ศิลปากรเหรอ
ใช่ครับ ใช่ครับบ้านเอ่อหออยู่หน้าหน้ามอครับโซนโซนหน้ามอครับซอยหน้ามอ
ศิลปที่ที่วัง
นครปฐมครับ
อ๋อที่นครอ๋อที่วังสนามจันทร์อ๋อก็คือเดินไปเรียนได้ทุกวันเลย
ใช่ครับ สนามจันทร์ครับ ใช่ครับ
เยี่ยมเยี่ยมในส่วนนี้
สำหรับใครอยากมาชมผลงานนะครับก็มาได้ที่นี่นะครับ OUADdesignandgallery นะครับ
จัดแสดงตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่สามสิบเอ็ดตุลา
ก็ตั้งแต่วันที่สองตุลา ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาครับ
โอเคครับยังไงก็ขอให้ประสบความสำเร็จครับขอบคุณครับ